สวัสดีครับ ผมนายธีรภัทร เลขานุกิจ เป็นเจ้าของธุรกิจแบรนด์ OnWay อาหารคลีนเพื่อสุขภาพในรูปแบบชงดื่ม เป็นเจ้าแรกในประเทศไทย และมียอดขายสูงสุด แถมยังมีรีวิวจากลูกค้าอีกมากมายอีกด้วยครับ ครับ อันนี้นะครับก็เป็นโลโก้แบรนด์นะครับที่มีชื่อว่า OnWay อาหารคลีนเพื่อสุขภาพนั่นเอง คงจะไม่มีอาหารคลีนในรูปแบบไหนนะครับที่จะสะดวกได้เท่ากับ OnWay อาหารคลีนเพื่อสุขภาพในรูปแบบผงนั่นเองครับ ซึ่งถ้าท่านกำลังมองหาอาหารคลีนที่ตอบโจทย์กับไลฟ์สไตล์กับคนยุคใหม่นะครับในปัจจุบันนะครับ บอกเลยครับ OnWay นะครับหนึ่งขวดตอบโจทย์ปัญหา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างแน่นอนครับ ไม่ว่าจะพกพาง่าย ไม่ว่าจะยุ่งแค่ไหนคุณก็สามารถดูแลตัวเองได้ครับ แถมยังอร่อยทานง่ายสำหรับคนที่กังวลเรื่องรสชาตินะครับ ทางแบรนด์เรานะครับก็มีสี่รสชาตินะครับให้ได้เลือกนะครับ ก็คือ หนึ่ง โกโก้ ชาเขียว กาแฟ และอีกรสชาติหนึ่งนะครับ ตอบโจทย์คนไทยในยุคใหม่มากเลยก็คือชานมไข่มุกนั่นเองครับ ครับ อันนี้ก็เป็นแบบสำรวจที่ผมได้ไปสำรวจมาในรั้วมหาลัยสงขลานครินทร์ครับ ซึ่งได้ไปสำรวจมาในกลุ่มทั้ง แปด คนนะครับ ในคณะตัวเอง หก คน แล้วก็ต่างคณะ สอง คนครับ วิเคราะห์ผลสำรวจแบบฟอร์มนะครับ จากตลาด หก ดับเบิลยู หนึ่ง เอช นะครับ ที่ได้ไปสำรวจมานะครับ ในกลุ่มลูกค้าที่ทดลองกินอยู่นะครับ ก็วูนะครับ ใครซื้อ ก็ที่ได้ไปศึกไปสำรวจนะครับ ก็มีจำนวนทั้งหมด แปด คนนะครับ นักศึกษาเพศหญิงนะครับจำนวน หก คน แล้วก็นักศึกษาเพศชายจำนวน สอง คน มาจากคณะวิทยาศาสตร์จำนวน หก คน แล้วก็มาจากคณะวิศวกรรมศาสตร์ หนึ่ง คน แล้วก็คณะเภสัชศาสตร์อีก หนึ่ง คนนั่นเองครับ ต่อไปนะครับ What นะครับ ลูกค้าต้องการอะไรจากผลิตภัณฑ์นะครับ ซื้ออะไร สิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับ คือลูกค้าต้องการซื้ออาหารคลีนในรูปแบบผงนะครับ ซึ่งราคาจับต้องได้นั่นเองครับ ต่อมานะครับ Why ครับ ลูกค้าซื้อทำไม ซึ่งสิ่งที่ลูกค้าซื้อนะครับ ก็ลูกค้าซื้อเพื่อที่จะไปดูแลสุขภาพ อยากลดหุ่นให้ดูดีขึ้น บางคนซื้อเพราะชื่นชอบในตัวทางแบรนด์เรา ทางผลิตภัณฑ์แบรนด์เราอยู่แล้ว แล้วก็ซื้อมาโดยตลอด บางคนอยากจะซื้อเพราะว่าไม่มีเวลากินในตอนเช้า หรือในตอนมื้ออื่นๆนะครับ ก็มี OnWay เป็นตัวช่วยนั่นเองครับ ซึ่ง OnWay ของเรานะครับ ไม่ได้เหมือนกับ Whey Protein อย่างไรนะครับ แต่เป็นอาหารคลีนเพื่อสุขภาพให้ให้ได้กินในอิ่มใน สามถึงสี่ ชั่วโมงต่อวันเลยครับ ครับ ต่อมานะครับ Who นะครับ ใครมีอิทธิพลนะครับ ซึ่งสิ่งที่มีอิทธิพลที่สุดก็คือในยุคปัจจุบันที่มีอิทธิพลนะครับ ก็คือสื่อโซเชียลนะครับ ซึ่งปัจจุบันสื่อโซเชียลไปไกลมาก ก็คือมีการรีวิวจากลูกค้าที่กินจริงๆ แล้วก็รีวิวจากลูกค้าส่วนมากที่ได้รับผลิตภัณฑ์ของเราไป แล้วก็มีการบอกต่อจากคนรอบข้างสู่รอบตัวนะครับ ว่าผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์ของเรานั้นดีอย่างไรครับ ต่อมานะครับ When ซื้อเมื่อไหร่ สิ่งที่ลูกค้าซื้อนะครับ ก็คือซื้อเมื่อต้องการที่อยากจะลดน้ำหนักจริงๆ บางคนซื้อเพราะอยากจะลดหุ่นปั้นหุ่นให้ดูดีขึ้น บางคนซื้อหนึ่งครั้งต่อหนึ่งเดือน หรือบางคนซื้อหนึ่งครั้งต่อหนึ่งวีคก็มีครับ ครับ บางคนก็ซื้อตอนที่ใกล้จะหมดนั่นเองครับ ต่อมานะครับ Where นะครับซื้อที่ไหน ซึ่งผลิตภัณฑ์ของเรา OnWay นะครับก็มีให้ซื้อทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น TikTok Instagram หรือ TikTok TikTok Shop Instagram หรือไม่ก็เป็น Shopee หรือ Lazada นั่นเองครับ หรือมีหน้าร้านนั่นเองครับ แล้วก็ยังมีตัวแทนครับ ตัวแทนสินค้านั่นเองครับครับ How นะครับซื้ออย่างไรนะครับ ก็เมื่อทางร้านนะครับ มีจัดโปรโมชั่นลดราคาหรือของแถมนะครับ มีการรีวิวสินค้าที่มั่นใจจากลูกค้าที่ได้กินจริง ๆ ว่าตัวผลิตภัณฑ์ของเรา หรือ OnWay ของเราเนี่ยมันนั้นดีจริง ๆ แล้วก็มีการรีวิวการลดน้ำหนักของลูกค้าว่าตัวผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยกินแล้วลดจริง ๆ ครับ ต่อมานะครับก็เป็น บี เอ็ม ซี ของธุรกิจของแบรนด์ OnWay อาหารคลีนเพื่อสุขภาพของเรานะครับ กลุ่มลูกค้าหลักที่เราได้ตั้งเป้าหมายไว้นะครับ ก็คือกลุ่มของคนต้องการที่จะลดน้ำหนักนะครับ ตั้งแต่ช่วง สิบแปดถึงสี่สิบ ปีครับ เป็นกลุ่มที่มีความมุ่งมั่นสูงนะครับ รักษาสุขภาพคนที่ แล้วก็เป็นกลุ่มที่บางคนที่ไม่มีเวลาควบคุมอาหารหรือเวลาทำอาหารนั่นเองครับ ต่อไปนะครับก็เป็นคุณค่าหลักของผลิตภัณฑ์นะครับของทางแบรนด์เรานะครับ ก็หนึ่งเลยสัดส่วนโภชนาการอาหารครบตามองค์ประกอบครับ แล้วก็ทานสะดวกมาในรูปแบบผง แล้วก็หลายรูปหลายรสชาติครับ แล้วก็มีคุณค่าทางโภชนาการสารอาหารเพียงพอต่อการดื่มหนึ่งครั้งนั่นเองครับ แล้วก็ความสัมพันธ์ของลูกค้านะครับ ก็ให้ข้อมูลเกี่ยวกับการรับประทานอาหารคลีนในรูปแบบผงบรรจุขวด ในสัดส่วนกินอาหารประเภทต่างๆ แล้วก็สื่อสารให้ข้อมูลด้านการช่วยเหลือผ่านช่องทาง ไลน์ Official หรือ Facebook ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็น บี เอ็ม ซี ของธุรกิจแบรนด์ OnWay อาหารคลีนเพื่อสุขภาพแบบใหม่ที่เราได้ไปวิเคราะห์สำรวจมานะครับ แล้วก็ให้สอดคล้องกับ เอ่อผลสำรวจที่ได้ไปสำรวจมาครับ ก็กลุ่มเป้าหมายหลักๆที่เราได้ไปสำรวจนะครับ ก็เป็นกลุ่มของเอ่อนักศึกษานะครับ ที่กำลังเรียนอยู่ในมหาวิทยาลัยครับ เป็นกลุ่มลูกค้าของกลุ่มลูกค้าในคณะวิทยาศาสตร์แล้วก็ต่างคณะทั้งสองคนครับเอ่อคุณค่าทางโภชนาการนะทางคุณค่าทางผลิตภัณฑ์ของแบรนด์เรานะครับ ก็มีจากราคาที่ต้องจับต้องได้ครับ แล้วก็ทานสะดวกมาในรูปแบบผงครับ แล้วก็มีหลายรสชาติตามที่ทางแบรนด์ได้บอกไปข้างต้นนะครับ ว่ามีถึงสี่รสชาติเลย มีคุณค่าทางโภชนาการซึ่งทางแบรนด์เรานะครับ ก็เอ่อในหนึ่งขวดนะครับ ก็มีอาหารครบห้าหมู่อย่างแน่นอนครับสารอาหารเพียงพอต่อการดื่มหนึ่งครั้งนะครับ ซึ่งกินหนึ่งขวดนะครับดื่มหนึ่งขวดนะครับ ก็อยู่ได้นาน สามถึงสี่ ชั่วโมงต่อวันเลยครับ ความสัมพันธ์ของลูกค้านะครับก็ เอ่อเมื่อทางร้านมีโปรโมชั่นลดราคานะครับ หรือของแถมการรีวิวสินค้าที่มั่นใจได้ว่าของเราอ่ะดีจริง ๆ มีการรีวิวจากการลดน้ำหนักของลูกค้าที่ซื้อผลิตภัณฑ์ของเราจากแบรนด์เราครับทางแบรนด์เราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ มีอะไรสนใจหรืออยากสอบถามก็ ทิ้งใต้คอมเมนต์ได้เลยครับ สวัสดีขอบคุณครับ